ครับ
อาจารย์แล้วระบบขายฝากมันยังไงมันอาจารย์ว่าไงผม โดยส่วนตัวผมว่ามันก็ช่วยช่วยชีวิตคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง
อืม
เท่าที่มาหาผมตอนนี้นะ
นี่ผมเตรียมแต่งตัวจะเอา จะเอาที่บ้านไปเข้าไปจำนองซะหน่อย
อืม
ปิดซะแล้ว
อ๋อไม่ได้ไม่ได้พี่บวยพี่บวยไม่ได้ทำธุรกิจไม่ได้
คือระบบ ผมคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยขายฝากเนี่ยมันมันด้วยระบบโบราณนะขายฝากนะครับ
เออ อะฮะ
อ่าต่อมาเนี่ยเขาก็เขาก็เปลี่ยนมาเป็นระบบจำนองแบงก์จะไม่ค่อยขายฝากแต่ว่าสถาบันการเงินอื่นๆเช่น
ครับ ครับ
non-bank ก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยเขาชอบขายฝากเพราะว่า
อืม ครับ
เวลาที่ลูกหนี้เบี้ยวถ้าเป็นจำนองเนี่ยเขาต้องฟ้องก่อน
อืม อา ครับ
อ่าฟ้องร้องยึดทรัพย์ขายทอดตลาดนะครับ
เออครับ
อ่าระยะเวลามันก็ถ้าไม่คืนก็ต้องฟ้องร้องอยู่ดีสมมุติว่าสองปีอ่าสองปีไม่จ่ายก็ก็ก็
อื ม ครับ
ต้องฟ้องยึดทรัพย์ขายทอดตลาดซึ่งเสียเวลาแต่ถ้าเป็นขายฝากสองปีคุณไม่มาถ่ายจบเลยครับ
เออฟ้องยึดทรัพย์ ครับ อ๋ออะฮะ
ครับเป็นของเป็นของเป็นของ
อ๋อนี่คือความต่างระหว่างขายฝากกับจำนอง
ใช่
อะฮะ
ใช่ครับแล้วไม่ต้องเขาบอกว่าไม่ต้องไปเรียกร้องไม่ต้องไปฟ้องร้องไม่ต้องอะไรเลยนะถึงเวลาครบกำหนดแล้วคุณ
ครับ
ก็เลยที่หลุดที่หลุดเลย
ไม่มา ซื้อคืนหลุดเลยเป็นชื่อของคนคนคนซื้อไปเลยนะครับก็
อืม อืมอืม ครับ เพราะถือว่าคุณขายไปแล้ว แล้วก็ฝากเอาไว้
ใช่ครับ
อะฮะอ๋อ
ใช่ขายฝากก็ ขายแบบมีสัญญาซื้อคืนพูดง่ายๆอ่ามี
ครับครับ
option ซื้อคืนทีนี้คุณต้องใช้ภายในเท่านี้แต่ถ้าคุณ
เออ ครับ
ใช่
ไม่ใช้
อืม
จบเลยแต่ซึ่ง
ซึ่ง
อ๋อ
ในทุนนอกระบบก็จะใช้แบบนี้กันครับครับอ่า
ครับ
ซึ่งซึ่ง
อืม
พวกที่มีที่ทางอะไรก็เป็นแบบนี้หมด
ในในรูปแบบ ในรูปแบบแบงก์คงคงไม่ใช่เป็นแบบนี้เพราะว่า
ครับ
ครับ
ทำไม่ได้
อืม
อันนี้ตัวนี้เนี่ยเขาออกมาเนี่ยคือ เอ่อเขาก็ช่วยเอ่อช่วยคนที่ติดติดเอ่อเขาไม่ให้รีฮะอาจารย์นะ
รีไฟแนนซ์ ครับอ๋อไม่ให้
ครับ
เขาเขางดงดรีไม่รับรีการรีไฟแนนซ์
เลยเหรอ อ๋อ ครับ
อ๋อ
ให้ไปไถ่ถอนจากที่ติดขายฝากกับเอกชน
ฮะ
อ๋อ
เออเขาเปิดอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ อย่างอย่าง อย่างผมเอา
ฮะ
เอา เอาที่ที่ไม่ติดจำนองที่ไหนเลยเนี่ย ไป ไปขอเงินที่ได้ใช่ไหม?
ก็ได้ก็ได้หรือที่ที่แปลงนี้ติดกับการขายฝากกับ
ที่ติดแล้ว
ครับ
เอกชนก็สามารถมากู้แล้วก็เอาไปไถ่
อืม
อ๋อมากู้ไปไปคืนแล้ว
อ๋อ
ครับแล้ว
ก็พอพอไปถ่ายแล้วเอาเงินมาไหมครับอืม
ระยะเวลาให้สามปี ระยะเวลาให้สามปี
แล้วเวลาถ่ายแล้วเอาที่มาจำนองไหมครับ
อย่าอย่าชูสามนิ้วอย่าชูสามนิ้ว อย่าชูสามนิ้ว <chuckles>
เออผมคิดว่าจำนองเพราะว่าเขามีการ
อืมเป็นจำนองมากกว่า
มีการประเมินราคา
ครับ
อะฮะ
แล้วก็ให้กู้รายหนึ่งเนี่ยไม่เกิน
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า
ครับ
มูลค่าที่ดินตามราคาราชการ
ครับ
ครับ
อ๋อตามราชการด้วย
อ๋อครับ
ไม่ไม่นับรวมสิ่งปลูกสร้างเลยตัด
ตามราคาประเมิน
ครับ
ออกเลย
อืม ครับ
งั้นก็ก็เอาสมมติมีที่ดิน เปล่าหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างมาราคาราชการเท่าไหร่เขาก็
อืม
แม็กซิมัมไม่เกิน
เออ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็จ่ายไปให้ ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ของ ของราคา
ครับแต่ว่าต้องทำธุรกิจและทำธุรกิจมาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีและปัจจุบันยังทำธุรกิจ
อ๋อ ครับ
คือเขาผูกกับสองเงื่อนไขคือเอาไปเป็นทุนหมุนเวียนและ
อืม ครับ
และเอ่อไปไถ่ถอนได้ไถ่ถอนเอ่อ
อืม
ขายฝากนะฮะ
ครับ
แต่ไม่รับลี
อ๋
อืม
ถ้าติดจำนองแบงค์ด้วยกันเงี้ยเขาไม่รับ
อ อ๋อ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นให้เวลาสามปีแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย ห้าจุดเก้าเก้า ต่อปีเป็นแบบ
อืม Flat rate
อัตราคงที่
Flat rate
ไม่แฟลตนะเป็นอัตราคงที่
แฟลตเรต
อ๋อ ครับ
เอ่อผมเข้าใจว่าเป็น
อะฮะ
ครับ
เป็นโฟร์แบบแบบราคาอัตราคงที่อาจารย์
ตัดต้นตัดดอก
อืม
อะฮะ ครับ
ก็คือตัดต้นตัดดอกมั้ง
เออ
อืม
แต่ว่าให้จ่ายแต่ดอกมันก็ไม่ได้ตัดต้น
ครับ อะฮะ
แล้วต้นเนี่ยอาจจะไปปิดเอาตอนปีที่สาม
ครับ ครับ
ไปเทเอาตอนสุดท้าย
อืม อะฮะ
แล้วก็ที่ดินเนี่ยถ้าเป็นกู้ในนามบุคคลธรรมดาที่ทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
มันต้องเป็นที่ที่ของตัวผู้กู้หรือผู้ค้ำ
เออ ครับ
ของผู้ค้ำเดิมนะ
อืม
อืม
หรือทายาทสายตรง
อืม
แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นที่ถ้าในนามบริษัทเนี่ยซึ่งในนามบุคคลมันไปไม่เกินสิบล้านแต่ในนามบริษัทได้ถึงรายละไม่เกินห้าสิบล้านเลย
ครับ อืม ห้าสิบล้าน ครับ
ใช่แล้วก็ที่ที่แปลงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นที่ของผู้ถือหุ้นก็ได้กรรมการของบริษัทก็ได้
อะฮะ
อืม
อืม
เออซึ่งมันก็ถือว่าเออค่อนข้าง flexible หน่อย
ครับ ครับ แต่ว่า
แต่มันก็คือเป็นที่เพิ่มขึ้นมาเป็นหลักหลักทรัพย์
อ๋อ
ออมสินก็ทำแบบนี้ก็ก็อย่างวันนี้ที่เราทราบข่าวไหมคนแห่กันแบบ
ครับ
ครับ
โอ้โห
ใช่ สักประมาณบ่ายสองโมงมั้ง ก็ออก โอ้โฮ ออกเพจบนบน
ถล่มเลย
บนเพจของ
เต็มอืม
<chuckles> ของออมสินว่า
ถล่มทลาย
ปิดแล้วเต็มแล้ว
ครับ
เลย
จ้ะ คือเปิดมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เท่าที่จำได้ ยี่สิบเจ็ดตุลา
อืม
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็วันนี้ก็บอกว่าเต็มแล้วนะครับ
ครับ
พอเต็มแล้วผมเข้าไปดูในคอมเมนต์นะ อาจารย์สุรชัยอาจารย์รักษ์ โอ้โห ทัวร์ลง
ทัวร์ลง
ทัวร์ลง <laughs> มันไม่ใช่พูดถึงเรื่องของมีที่มีเงินอย่างเดียว
แล้วครับ อืม
โอ้โห สารพัดที่ออมสินเกี่ยวพันกับการให้สินเชื่อไง
อืม
สินเชื่อฉุกเฉินหมื่นหนึ่งบอกว่ายื่นไปแต่ปีมะโวป่านนี้ไม่รู้ได้เรื่องหรือยัง โทรไปก็ไม่มีคำตอบไอ้นู่นไอ้นี่ โอ้โห คือมันพันไปหลายๆวงเงินเลยอ่ะ
ครับ
ทั้ง
อันนี้มีคนบ่นเยอะเหมือนกันจริงๆว่าวงเงินไอ้หมื่นล้านกับไอ้หมื่นบาทกับห้าหมื่นบาทต่อคน
ครับ เออ ครับ
อืม อืม
อืม
โอ้โหนี่คนบ่นคมเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งอันนี้ผู้ใหญ่อาจจะไม่รู้
เออฮะ
เพราะว่าการ feedback บอกลูกค้าบางทีมันนานมาก
ครับ
อืม
ใช้เวลาหลายเดือน
แล้วคำตอบ คำ คำตอบที่ออกมาตอบกับ
ครับ
เอ่อ คนที่คอมเมนต์เนี่ย ผม ผมอ่านอ่านดูแล้ว เฮ้ย มัน มันคนตอบหรือ หรือหุ่นยนต์ตอบนะครับ
อ๋อ
อืม
เออ <chuckles> เอไอเอ
อาจจะเป็นไปได้ใช้
ไอ ของอาจารย์รักก็ไม่รู้
แชทบอกแชทแชทบอก
<laughs>
แต่แต่แต่พูดถึงเจ้าเราวิเคราะห์อย่างนี้มัน demand มันเยอะนะ
ครับใช่
อาจารย์นะ
ใช่
แสดงว่า demand ในตลาดเยอะคนเดือดร้อน
คนเดือดร้อน
เออ
เออ
เยอะครับครับ
ครับ
เออ
อืม
ไม่รู้จะไปกู้ที่ไหนอาจารย์
ใช่ใช่
ครับใช่ ใช่
มันไม่มี
งั้นจะ
อะฮะ
ทาง
ควรจะเป็นสักห้าหมื่นล้าน
อือฮึ
อืม
หรือขยายไปเป็นแสนล้านไปเลย
อะฮะ ครับ
ใช่จริงๆอะผมแปลกใจครับในเมื่อผมเชื่อว่ารัฐบาลรู้นะผม
เพราะมีที่
เออ
เชื่อว่าธนาคารเนี่ย
ครับ
ยังไงก็รู้แบงก์ชาติยังไงก็รู้นะครับเพราะไม่งั้นแบงก์ชาติไม่มาบอกหรอกว่า
อืม ครับ
soft loan ฉันฉันต้องแก้นู่นแก้นี่นะครับ
เออ ครับใช่
ก็แสดงว่ามีความต้องการรออยู่แต่ว่าวันนี้มันไม่สามารถจะ
เออ
fit in ความต้องการได้
อืมครับ
นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมี learning เพียงพอไหมที่ผ่านมาหก
อืม
เดือนเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าโดยหลักเนี่ย
ครับ
เขาก็น่าจะมี learning เพียงพอว่าอะไรมันคืออุปสรรคที่ที่สามารถปล่อย
อืม ครับ
ที่ไม่สามารถจะปล่อยให้ลูกค้าได้มากเท่าที่ตัวเองต้องการอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
อันที่สองก็คือเอาแล้วมันมีอะไรที่ตกหล่นที่มันมี
อืม
demand มานะครับแต่ว่าไม่มีเขาเรียกไม่มีเงื่อนไขที่จะเข้าที่จะรองรับลูกค้าเหล่านี้ได้เลยนะก็อาจจะต้องมีการปรับใหม่
ครับ ครับ
อันที่สามเนี่ยผมก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจครับในเมื่อมันเป็นแบบนี้มันรู้อยู่แล้วว่ามีความเดือดร้อนแต่ทำไมวงเงินต่างๆถึงออกมาประเภทละหยุมหยิมหยุมหยิมหยุมหยิม
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
ครับผมก็ไม่ ผมก็แปลกใจจริงๆนะครับเพราะจริงๆมันมันจะต้องวงเงินใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็นพูธนาคารก็พูกันใช้ resource ร่วมกันใช้เงื่อนไขร่วมกันซึ่งจริงๆเงื่อนไขเนี่ยมันไม่ต้องมีอะไรมากหรอกครับเพราะทุกวันนี้ลูกค้าก็มีปัญหาหมดแหละเพียงแต่ว่าคุณก็จะจัดชั้น
ครับ อือฮึ อืม ครับ ใช่ ครับ อืม
quality ของลูกค้านิดนึงนะครับว่าอันเนี้ย
ครับ
ครับ
ลูกหนี้ผ่อนได้กี่เปอร์เซ็นต์นะอันนี้ผ่อนได้เต็มผ่อนได้แปดสิบ
อืม ครับ
หกสิบ สี่สิบ ยี่สิบอย่างเงี้ยก็จัดเอาตามที่อยู่ใน
อืม
category หรือว่าประเภทของลูกค้าแบบนั้นมันก็จะได้สินเชื่อที่เหมาะสมคือแบงก์ชาติชอบพูดในเรื่องของคำว่า
ครับ ใช่ ครับ
restructure นะครับแต่ผมก็อยากจะบอกว่ามันคงต้อง
เออ
restructure กระบวนการปล่อยสินเชื่อในช่วงวิกฤตก่อน
อืมครับ
นะครับโดยที่มันก็ต้องมีการพูล
ครับ เออ
ของหน่วยงานของรัฐเข้ามานะครับเอกชนอาจจะเข้ามาร่วมได้อาจจะลงขันหรืออาจจะมาช่วยปล่อยแต่ก็ต้องใน
ครับ อือฮึ อืม
condition เดียวกันแบบนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับแล้วก็ถูกครอบโดยนโยบายหรือว่ามติของครม.เพื่อที่จะคุ้มครองคนทำงานที่อยู่ในวงนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเป็นการทั่วไปแน่นอนครับเป็นเฉพาะรายนั่นแหละแต่ก็ต้องเป็นการทั่วไปหมายความว่าลูกหนี้เดือดร้อนมาต้องได้รับการช่วยเหลือแน่ๆแต่จะช่วยเหลือในวงเงินอันไหนเนี่ยก็ไปเกลี่ยให้เข้ากับประเภทอีกทีนะแต่ไม่ใช่ว่า
ใช่ ครับ อืม ครับ อืม อืม
ให้เขากรอกข้อมูลของสินเชื่อประเภทนี้พอมาถึงไม่ตรงก็ reject เขาเลยนะให้เขาไปดูใหม่อย่างเงี้ยผมคิดว่าไม่เหมาะสมเพราะยังไงเนี่ยผมคิดว่ามีข้อมูลกลางอยู่แต่ละคนนะครับก็คือลูกหนี้คือใครเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่นะเครดิตบูโรก็มีอะไรก็มีนะรู้มีปัญหาอย่างไรสามารถผ่อนชำระได้ไหร่ผมคิดว่าข้อมูลแบบเนี้ยนะครับไม่ไม่นับรวมข้อมูลที่รู้อยู่แล้วเช่นประกอบธุรกิจอะไรนะครับเดินเดินแบงก์หลัก
ใช่ ครับ อืม ครับ อืม
main bank อยู่แบงก์ไหนโน่นนี่ไป
ครับ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันเป็นอะไรที่คุณไม่ต้องไปกรอกใหม่แล้วเป็นข้อมูลกลางที่อยู่ในระบบอะไรก็แล้วแต่แล้วเสร็จแล้วคุณก็มาดูว่าลูกค้าแต่ละรายเนี่ยเหมาะกับสินเชื่อประเภทไหน
ใช่ อืม
และระยะเวลาควรจะอยู่อย่างไรมี
ครับ
option โน่นนี่อะไรอย่างไรนะครับไอ้แบบนี้ต้องทำให้มันเป็นมาตรฐานมันจะได้ไม่เลือกปฏิบัติมันจะได้ไม่ลักลั่นคนนู้นได้คนนี้ได้ไอ้นี่มากกว่าไอ้นี่ยาวกว่าไอ้นี่ดอกถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ ครับ เออ อืม ครับ ใช่ ใช่
ผมผมมีข้อสังเกตสองข้อนะพี่บ๊วยอาจารย์ครับ
ใช่ อะฮะ
ครับ
คือโครงการนี้แสดงว่ามันโดนน่ะมันโดนมัน
ครับ อืม
ครับ
โดนเข้าไปเต็มเต็มคนถึงได้แห่
อืม
ครับ
ใช่
ข้อสังเกตสองข้อคือหนึ่งนั่นหมายความว่าคนผู้ประกอบการหรือคนทำธุรกิจ
ครับมีหลักประกัน
ยังพอ
ยังมีหลักประกันเออ
มีหลักทรัพย์อยู่
อืม
แล้วไม่รู้จะถือไปไหน
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็เลยหนีออกไปต้องไปขายฝากกับ
อืม
บุคคลอื่นทั่วไป
ครับ
อืม
แล้วจริงๆเนี่ยอย่าไปผมอยากให้มองมุมบวกนะว่าคนที่มารับขายฝากเนี่ยที่เขามีเขาก็เอาเงินมาให้แล้วก็แลกกับ
อืม ครับ หลักประกัน
ไอ้ที่ดินเนี่ย
ที่ดินอืม
ครับ
แล้วก็คิดดอกเบี้ยกันเนี่ย
ครับ
จริงๆไม่อยากไม่อยากให้ไปไล่ล่าเหมือนกับว่าเขาเอ๊ะเขาปล่อยกู้นอกระบบนะ
อืม
อืม
ครับ
จริงๆเขาเข้ามาช่วยเข้ามาช่วยเพิ่มเงินทุนในระบบจริงๆด้วยซ้ำ
เออ
อืม
ครับ
และไปเพิ่มส่วนที่รัฐเนี่ยกลับเพิ่มไม่ได้
อา ครับ
จริงไหมฮะจริงๆแค่แค่ในเมื่อเข้ามาเป็นตัวช่วยเนี่ยไม่งั้นนะ
ใช่ ๆ อืม
เอส เอ็ม อี มันคงล้มระเนระนาดไปหมดแล้ว
อืม ครับ
อันนั้นจริงๆต้องให้เครดิตผู้รับ รับ
เออ
รับซื้อขายฝากอ่ะ
พวกนี้ คือมันเหมือนกับกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่ปิดทองหลังพระก็ว่าได้
ใช่
นะ เพราะว่าเขา
เพราะฉะนั้น
เขาทำในสิ่งที่สถาบันการเงินโดยทั่วไปไม่กล้าทำ หรือว่าติดเงื่อนไขที่จะที่จะทำ
ครับ ก็คือก็แบงค์ไม่ปล่อยอ่ะแล้วเขามีที่อ่ะจะให้เขาไปไหนอ่ะ
อะฮะ ครับ เออ ครับ
ในที่สุดก็ไปขายฝาก
เออ
วันนี้ออมสินลุกขึ้นมา
ครับ
มาทำตัวว่าเอ้ยมาช่วย
มาเป็นเจ้ามือใหญ่ เออ
มาเป็นเจ้ามือแล้วก็กดดอกเบี้ยลงมาเหลือ
ครับ
ห้าจุดเก้าเก้า
อืม
เนี่ย
ครับ
อ่ะอย่างเงี้ยผมคิดว่าแฟร์ที่สุดคือต้องให้เครดิตผู้รับซื้อ
เออ อืม
ขายฝากแล้วก็แต่ว่าขอดอกเบี้ยอย่าให้มันบ้าบิ่น
ครับ อา
เออถ้าดอกเบี้ยมันบ้าบิ่นเกินไปนี่ก็มันก็ทำนาบนหลังคน
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าคนที่
อา
รับซื้อขายฝากเขาพอมีสตางค์เขาไปฝากแบงก์มันก็ไม่ได้ตังค์
ใช่ๆ
ใช่ไหมฮะดอกเบี้ยดอกหอยมันโหต่ำเตี้ยมาก
ครับ อืม
ไม่ถึง หนึ่ง
อือฮึ
ไอ้
เปอร์เซ็นต์ <chuckles>
เออไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์
เออ
อืม
แล้วเขาจริงๆคนพวกนี้เขาต้องการหล่อเลี้ยงจากการได้ดอกเบี้ยไปทำไปไปไปกินไปใช้
ครับ อืม อืม ใช่ๆอือฮึ
เออแล้ว อันนี้คือข้อหนึ่งเลยคือเออคิดดีๆแล้วก่อนจะออกสินเชื่อจะแก้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้คิดดีๆนะว่าข้อเท็จจริงมันมีอยู่
อืม ครับ
เออกับข้อที่สองข้อสังเกตนะอาจารย์
อืม
คือคือโครงการอย่างเงี้ยมันมี option ว่าไม่ต้องไปตรวจภาระหนี้
อืม
ใช่ ใช่
ไม่ต้องไปตรวจเรื่องรายได้รายขายเขา
อา ครับ
เออไอเนี่ยแปลว่าโดน
อือฮึ ครับ อืม
เพราะว่าไม่ว่าคุณจะออกมากี่แสนล้าน
อืม
คุณก็จะไปตรวจความสามารถชำระหนี้ไปดู
ใช่ เครดิตบูโร
เครดิตบูโรไปดูภาระหนี้อื่น
อะฮะ ครับ
ก็แสดงว่ามันติดสิ่งเหล่านี้เยอะ
เออ
มันแสดงว่าไม่ได้ช่วยยามฉุกเฉิน
ครับ อือฮึ
ไอไอโมเดล
ครับ
loan loan แบบขายฝากเนี่ย
อืม
มันมันเหมือนมาตอบโจทย์ช่วยในยามฉุกเฉินที่
เออ
มีที่แต่ไม่มีที่ไป
ครับ เออ
อาจารย์
ครับ
จะถือเขาลงรับจำนำยังไม่ได้เลย
อืม
เออจะไป
อะฮะ
เออจะไปขายฝากใครล่ะอาจารย์
ครับ อืม
จู่ๆจะไป
ใช่
ลงโพสต์ใน Facebook บอกผมอยากจะขายฝากมีใครจะรับซื้อไหมเนี่ย
ครับ เออ
ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ทบทวนดูดีๆนะครับถ้าออมสินทำวันนี้เนี่ย
อืม อืม
เรียกว่า loan loan model เนี่ยมันต้องเอ่อออกมาเพิ่มวงเงินหรือว่าขยับ
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ให้ให้เป็นการกระตุ้นเอาเงินไปใช้โดยที่ไม่ต้องไปตรวจภาระหนี้กับยอดขาย
อืม ครับ ใช่ๆ
อันนี้แสดงว่าตอบโจทย์แล้ว
ๆ ครับ แล้วขณะเดียวกันในบรรดา
ครับ
เอ่อ สินเชื่อทั้งหลายที่ ที่มัน มันค้างท่ออยู่เนี่ย ลองไปรีวิวเรื่องของเงื่อนไขให้มันสอดคล้องกับเรื่องกรณีมีที่มีเงินของแบงก์ออมสินเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่ามันจะลื่นไหลไป ไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะ แล้วก็
คือนี่คือ point เลยนะอาจารย์
เออ ครับ
นี่คือ point เลยว่าถ้ามีการเขาเรียก วิเคราะห์สินเชื่อตามหลักเกณฑ์สินเชื่อปกติเนี่ย
ครับ
แน่นอนที่สุดมันก็ต้องไปดูว่าภาระหนี้มันเกินตัวไหม
อืม ครับ
ไหวเปล่านะครับหนี้ใหม่หนี้เก่าธุรกิจมีรายได้พอจ่ายไหม
อา อืม ครับ
วิเคราะห์ความสามารถชำระหนี้วิเคราะห์เรโชสิบเก้าตัวอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเนี่ย
อืม ครับ
แต่วันนี้มันเป็นภาวะวิกฤต
อืม
เอ่อมันยอดขายมันตกหมดทุกคน
ครับ ใช่
แล้วก็แบงก์ชาติกำลังจะออกพรกแก้ไขปรับปรุงตัวใหม่เพื่อ
อืม ครับ
ผ่อนปลน
อา
นะครับก็ต้อง
ให้มันปล่อยง่ายขึ้นอืม
ตัดสินใจใหม่อีกทีหนึ่งอย่าไปเหมือนเดิมถ้าเหมือนเดิมเดี๋ยวมันจะเป็นคำถามที่ผมถามครับ
ใช่ ใช่ๆครับ
เดี๋ยวมันติดอีกเพราะว่าแบงก์ต่างๆพอเข้าอีหลอบเดิมวิเคราะห์เต็มสูตรเนี่ยเต็มสูตรเลยเนี่ย
อืม ครับ
โอกาสผ่านน้อยอาจารย์
อืม
อา ใช่ ๆ
ใช่ไหมฮะ